ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวปีขานค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้ณัฏฐ์ใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับนะคะสำรับแรกสีสำรับแรกนะคะที่เปิดเนี่ยก็คือไพ่สีเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะเขียวเข้มคลามๆแบบนี้นะคะ บอกสียากจังเลย แล้วก็สำรับที่สองค่ะคือไพ่สีดำนะคะแล้วก็สำรับที่สามนะคะเป็นสำรับไพ่คำแนะนำนั่นก็คือไพ่สีเหลืองค่ะเรียกง่ายๆเนาะ โอเคค่ะแต่ก่อนที่จะไปดูไพ่นะคะฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงนะคะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มจนถึง สามทุ่มนะคะ หรือไม่ก็เป็นช่วงเวลาหลังจากที่ละครภาคค่ำจบไปแล้ว คุณสามารถเข้าไปรอได้สำหรับวันไหนที่มีไลฟ์สดเนี่ย ณัฏฐ์จะบอกเวลาล่วงหน้าก่อน นะคะแล้วก็สำหรับใน YouTube ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ณัฏฐ์ด้วยค่ะ เรามาเริ่มดูไพ่กันเลยดีกว่านะคะไพ่ใบแรกเนี่ยแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณไพ่ใบนี้นะคะสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบนะเพราะว่ามันคือสภาวะจิตใจของคุณ ชาวปีขานเองค่ะในช่วงนี้คุณอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองไปสักนิดนึงนะคะชอบทำชอบทำตามอำเภอใจและในขณะเดียวกันคุณก็แอบเป็นจอมบงการคนหนึ่งด้วยคือแบบคือมันเหมือนกับว่าเธอก็ต้องทำตามฉันสิฉันบอกอะไรเธอก็ควรที่จะทำแบบนั้นนะคะจะเป็นในลักษณะนี้แล้วถามว่าคนที่เขาฟังอ่ะเขาจะเขาจะยอมหรือเปล่าคุณก็ไม่สนใจหรอกคือค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจสักหน่อยนึงเท่านั้นเองนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมณัฏฐ์ขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะ คือเราก็ชิลมากเลยนะคือถึงแม้ว่าคุณจะไปแค่เข้มกับคนอื่นแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าฉันฉันสบายสบายง่ายๆนะฉันรู้สึกแบบเฉยๆอะฉันไม่เห็นจะรู้สึกเครียดอะไรแต่จริงๆแล้วคนอื่นเขาอาจจะเครียดก็ได้นะคะอันนี้ให้ระมัดระวังเอาไว้สักนิดนึงค่ะ งั้นอย่างนี้ณัฏฐ์ขอพูดลักษณะนิสัยของชาวปีขานสักนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับคนปีขานเนี่ยมีความเป็นผู้นำสูงนะผงผางค่ะกล้าหาญนะคะบางครั้งชอบพูดจาโอ้อวดสักนิดนึงแล้วก็ถ้าเป็นคนที่จิตใจดีมีศีลธรรมก็จะค่อนข้างที่จะโอเคแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกไปนะคะคือตัวไพ่เนี่ยขึ้นมาก็ก็คล้ายๆกับลักษณะของคนปีขานนะคะตรงที่ว่ามีความเป็นคนใจร้อนไม่ค่อยไต่ตองให้รอบคอบนะคะบางครั้งจึงผิดพลาดได้ง่ายๆค่ะในขณะเดียวกันนะคะบุคลิกภาพก็ค่อนข้างที่จะน่าดึงดูดใจในเวลาเดียวกันค่ะอีกทั้งมีความเป็นผู้นำสูงมากเป็นคนที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็เร่งรีบอยู่ตลอดเวลาค่ะ บางทีชาวขานนะคะก็อาจจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเองนะไม่ว่าจะโกรธง่ายแต่สงบนิ่งนะคะแต่ในขณะเดียวกันบางทีก็ยามกล้าหาญนะคะก็กลับนุ่มนวลคือมันดูย้อนแย้งยังไงบอกไม่ถูกนะคะคนที่เกิดในปีขานเนี่ยมั่นใจในตัวเองและบางครั้งก็มั่นใจมากจนเกินไปนะคะอันนี้คือจุดอ่อนนิดๆนิดๆหน่อยๆของชาวปีขานนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของชาวปีขานนะคะณัฐรู้สึกว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมคุณจัดแจงคุณจัดการในเรื่องของเงินได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยดูผิดวิสัยจากชาวปีขานที่ปกติเป็นคนใช้ก็คือเป็นคนหน้าใหญ่อะเนาะก็คือมันเหมือนกับว่าใช้ใช้เงินได้ถ้าเกิดว่าให้กับเพื่อนพ้องหรือว่าญาติญาติหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่ในช่วงของเดือนนี้คุณมักจะจัดสรรการเงินได้ค่อนข้างที่จะดีค่ะควรที่จะจ่ายอะไรหรือว่าทำบัญชีขึ้นมานะคะรายรับรายจ่ายมันต้องเป็นอะไรบ้างยังอะไรยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่คุณจัดการมันได้ค่อนข้างที่จะโอเคค่ะแต่ว่าบางครั้งนะคะแอบขี้เกียจหรือต้องเรียกว่าแอบโกงบัญชีตัวเองนะคะคือหมายความว่าโกงก็คือเอาเงินไปใช้นั่นแหละแต่ก็คือทำใจไม่ได้นะคะเพราะว่าเอาเงินไปใช้ในเรื่องไร้สาระนะก็เลยไม่ได้ทำลงบัญชีอันนี้นะคะเป็นเป็นหรือเปล่าชาวปีขานเป็นหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะโอเคนะขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมในเรื่องของการเงิน นี่ค่ะการเงินส่วนใหญ่นะคะแต่แน่นอนว่าชาวปีขานเองยังไงก็ต้องหมดไปกับเรื่องของการแต่งตัวนะคือรูปลักษณ์ภายนอกก็เป็นสิ่งสำคัญที่ชาวปีขานค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญค่ะต่อมานะคะขอเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้หนึ่งใบดูซิว่าคำแนะนำจะบอกว่าอะไรคำแนะนำที่เจ็ดสิบห้านะคะบอกว่าคุกในใจมันเจ็บปวดกว่าทุกคุกทุกทางกายนะคะคือทุกในใจมันเจ็บปวดกว่าทุกทางกายบางทีตัวคุณนะคะอาจจะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างมันก็เลยทำให้คุณมีระเบียบวินัยในการใช้เงินมากๆแต่ในขณะเดียวกันคุณก็อดใจไม่ไหวนะคะในการที่จะซื้อของหรือว่าในการที่จะช็อปอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขและและไอ้ปมเนี้ยไอ้ปมความในเรื่องของการเงินอันเนี้ยค่ะมันอาจจะส่งผลก็คือบางทีคุณอาจจะลดความลดความเป็นสายเปย์อะลดความแบบหน้าใหญ่ลงไปบ้างสักเล็กน้อยสักนิดหนึ่งนะคะต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการงานค่ะการงานของชาวปีขานนะคะสบายๆและชิลๆแต่ว่าได้ขึ้นไพ่ตำแหน่งไพ่ใบนี้มานะคะมันอาจจะหมายถึงการที่คุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอาจจะรอคอยการเลื่อนรถปลดย้ายหรือว่าการรอคอยอะไรบางอย่างในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้แต่กระทั่งการรอว่าเออเมื่อไหร่จะเอ่อเมื่อไหร่จะถึงวันหยุดหรือว่าเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะได้เงินโบนัสหรือว่าเมื่อไหร่จะไอไอผลงานที่ทำไปเมื่อไหร่จะผ่านเกณฑ์หรือว่าเมื่อไหร่ไอวารสารที่ไอไอบทความของคุณจะถูกตีพิมพ์หรืออะไรแบบนี้ค่ะนะคะจะเป็นในลักษณะนั้นหรือว่าคือถ้าเกิดสมคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็กำลังอะไรแบบนี้ โอเคนะต้องพูดให้ช้าลงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการรอคอยอะไรบางอย่าง การรอการตัดสินใจจากลูกค้าเอง หรือ หรือรอให้เขาเข้า walk in เข้ามาเพื่อที่จะติดต่อพูดคุยเจรจานะคะ จะเป็น feel นี้คือจะเป็น คำว่ารอค่ะ ลองขยายเพิ่มเติมดูซิในเรื่องของงาน อ่า ได้ไพ่คือจริงๆนัดรู้สึกว่าตัวไพ่หลักอะค่ะ กับไพ่ที่เปิดขึ้นมา มันค่อนข้างที่จะมีความย้อนแย้งกันมากพอสมควร แสดงว่าชาวปีขานเองอะค่ะ อาจจะมีความขัดแย้งกันมากพอสมควรว่าดูงานอะมันก็ดูเหมือนเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะคุณอาจจะกำลังรอคอยให้มันเหมือนมันเป็นการเซตระบบชุดใหญ่อะนะคะ มันมันขึ้นเป็นแบบนั้นนะนะคะ ในตัวไพ่ขึ้นมาแบบนี้ ยังไงชาวปีขานก็สามารถคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ณัฏฐ์เปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ว่างงานเกณฑ์ของคุณจะมีโอกาสได้งานหรือเปล่าค่ะ เปิดไพ่นะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะ คือชาวปีขานนะคะ คุณอาจจะ สมัครงานเอาไปเอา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 ไว้ทั่วเลยไปหมดเลยนะคะ มันก็ยังคงขึ้นอยู่กับ คือมันก็จะเป็น feel ของการรอคอยข่าวดี หรือว่าการรอคอยอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้ได้มาแบบนี้ค่ะนะคะ ชาวปีขาน เอาเป็นว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการรอคอยสำหรับคุณ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้ว แล้วเดี๋ยวจะตามมาด้วยคนโสดที่โสดสนิท คนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ นั่นก็คือคนโสดที่แอบมีใครอยู่ในใจแอบชอบเขานั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง น่าจะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ คือคุณมีความต้องรอดอยู่ในตัวเองสูงมากนะคะ สำหรับชาวปีขาน ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน เปลี่ยนม้าเป็นเป็นเสือก็ได้เหมือนกันนะ มันเหมือนกับว่าคุณทำงานได้ด้วยตัวเอง คุณทำงานยืนได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาใครหรือแม้แต่กระทั่งคู่ของคุณ มันก็เลยทำให้บรรยากาศของคุณกับคู่ของคุณนะคะ มันเหมือนกับแบบต่างคนต่างอยู่ซะมากกว่า ถ้าอ้าวเธอ เธอ เธอชอบไปออกกำลังกาย อ้าวฉันชอบไป ฉันชอบไปอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความต่างกันแบบเนี้ย และในกิจกรรม activity ต่างๆค่ะ มันก็เลยแยกกันไปทำ จะไม่ค่อยได้ทำร่วมกันสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมค่ะ ขอไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมหนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วคำแนะนำที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะ บอกว่าอย่าโลภ อย่าโลภหมายความว่ายังไง จริงๆคำว่าโลภแบบมันไม่ได้หมายถึงในในความหมายของไพ่นะคะ มันไม่ได้หมายถึงการที่จะต้องได้เงินได้ทองหรือว่าต้องได้อะไร แต่จริงๆไพ่เงินก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ แต่มันยังหมายถึงได้ว่าได้คืบอย่าเอาศอกอะค่ะ จะเป็นฟีลนั้น คือบางทีอะค่ะ คู่ของคุณอาจจะทำเท่านี้ แต่คุณต้องการมากกว่านี้ เพราะชาวเพราะชาวปีขานเองเป็นคนชอบชอบสั่งเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นเป็นจอมบงการได้อีกต่างหาก อีกทั้งนะคะ ยังเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากๆอีกด้วย มันก็เลยส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคู่ของคุณ ไม่มากก็น้อยนะคะ ต่อมาค่ะเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะสำหรับคนโสดที่โสดสนิทจริงๆค่ะ สำหรับคนที่โสดสนิทจริงๆนะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าคือจริงๆแล้วอะค่ะณัฏฐ์รู้สึกว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะคุณจะได้เจอกับใครบางคนที่ถูกใจและจะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เผลอๆอะค่ะคนคนนี้คุณอาจจะไปแอบ หว่านหว่านเมล็ดเอาไว้ก็ได้อาจจะแอบไปรดน้ำไปหยอดทุกวันก็ได้และในช่วงของเดือนนี้มันกำลังส่งผลมันกำลังทำให้คุณเป็นที่น่าพอใจอ่ะมันกำลังเขาเรียกอะไรผลตอบผลตอบรับของมันเป็นทำให้คุณน่าพอใจ นะคะลองเปิดไพ่คำแนะนำดูซิว่าไพ่จะบอกว่าอะไรค่ะ คำแนะนำที่หนึ่งร้อยสิบสองนะคะบอกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองแสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบชอบอะไรคือถ้าเกิดว่ามีใครบางคนนึงเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาเปิดตัวเลยว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณอยากที่จะสานสัมพันธ์หรือว่าอยากที่จะทำความรู้รู้จักอะไรเงี้ยค่ะคุณก็จะกลายเป็นคนไม่เป็นตัวของตัวเองนะเห็นมั่นๆแบบนี้ก็เถอะนะคะก็กลายเป็นคนไม่เป็นตัวของตัวเองได้เหมือนกัน ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อค่ะสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเปิดไพ่หนึ่งใบค่ะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าบางทีอะค่ะช่วงเนี้ยอาจจะห่างๆกันก็ได้คือคือไม่รู้อะไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่หรือเวลาไม่ตรงกันนะคะทำให้ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่ค่ะมันก็เลยทำให้ความไม่ชัดเจนอะก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไป ต่อมานะคะเปิดไพ่ให้กับคนที่แอบชอบเขาจริงๆคนที่แอบชอบเขากับคนโสดโสดสนิทอะสามารถดูแล้วก็ฟังควบคู่กันไปได้เพราะอย่างบางคนอะโสดสนิทจริงๆนะแต่มีคนในใจไม่รู้ว่าจะฟังอันไหนดีก็ฟังควบกันไปได้เลยนะคะสำหรับคนที่แอบชอบเขานะคะดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าคือคนคนนั้นนะเขาไม่ได้สนใจคุณเลยนะแล้วก็ไม่ได้คือไม่ใช่ไม่ได้สนใจแบบนั้นนะคะแต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลยอะเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปทำงานอย่างเดียวเลยนะคะเห็นไหมเนี่ยถือถืออะไรอะถือขวานนะคะ ทำงานอย่างเดียวเลยคือพองานนี้เสร็จก็ต้องไปงานนี้ต่ออะไรเงี้ยค่ะมีแนวโน้มว่าคนที่คุณชอบอะอาจจะเป็นคนที่จะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางตลอดเวลาไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะอืม ใช่หรือเปล่านะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพนะคะแล้วก็อุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้คุณอาจจะมีอาการไม่ค่อยกระฉับกระเฉงสักเท่าไหร่ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าสักเท่าไหร่เลยนะคะอาจจะแบบคือนั่งนั่งนิ่งๆหน่อยก็หลับแล้วง่วงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นข้อแรกเลยพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าส่วนข้อที่สองนะคะก็อยากที่จะให้ออกกำลังกายบ้างยืดเส้นยืดสายบ้างบางทีช่วงนี้แอบขี้เกียจนะคะใช่หรือเปล่านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ ในเรื่องของอุบัติเหตุพูดผิดนะคะ ในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ จริงๆไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจ เพราะกิจกรรมของคุณส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือทำไอ้สิ่งที่ต้องทำอะค่ะ แล้วนอกนั้นก็คือจะไม่ค่อยออกกำลังกาย จะไม่ค่อยอะไร คือมันเป็นสภาวะที่ขี้เกียจขี้เกียจหน่อยนะคะ หรือว่าอาจจะไปหลงอะไรบางอย่าง ไปติดอะไรบางอย่างค่ะ หมายความว่าติดซีรีส์ ติดเกม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากไพ่ใบแรกเนาะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของจุดอ่อนกันบ้างค่ะ จุดอ่อนของชาวปีขาลนะคะ หรือว่าปีเสือ จุดอ่อนของคุณน่ะ ข้อแรกเลยบางทีอะค่ะ คุณรอเวลาให้มันมาถึงคุณอะมากจนเกินไป คุณไม่ค่อย active ไม่ค่อยเป็นฝ่ายที่จะเริ่มต้นก่อน ไม่ว่าจะไปไม่ว่าจะกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่กระทั่งการหาลูกค้าเองอะคุณก็ยังคงนั่งรออยู่กับที่อยู่ที่เดิมโดยที่ไม่ไม่ได้เข้าหาคนอื่นเขาอะค่ะ แล้วคุณจะมีช่องทางได้ยังไง หรือแม้แต่กระทั่งการหา การหาเงินหรืออะไรต่างๆนานาเองก็ตามอะค่ะ คุณมักจะรอก่อนหรือว่าช้ากว่าคนอื่นเขาสักนิดหนึ่งในเรื่องนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะ โชคลาภนะคะนะต้องบอกเลยว่าไม่แนะนำไม่โดดเด่นนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นนะในเรื่องของการเสี่ยงโชคทุกชนิดเลย เพราะไม่ได้มีเกณฑ์ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวปีขาลใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไง คุณสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ และนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง สิบสอง นักษัตริย์แล้ว ณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศี สิบสอง เดือนเกิดค่ะ คุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ และที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ PICK A Card ค่ะ Pick a Card ของณัฏฐ์นะคะ ไม่มีวันหมดอายุค่ะ คุณสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่คุณถูกใจได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ